มาเปลี่ยนสีผมกันนะครับ รู้สึกก่อนเปลี่ยนสีผมเป็นยังไงบ้างครับ ใครเปลี่ยน สวัสดีครับ Gamesuwan นะครับ วันนี้จะพา มา ดูสินค้า ดูผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนะครับไอ Eve and Boy เมย่าครับตามมา
I'm calling you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love.
ไม่มีใครมา service เลยอะ
To getting down, down, down. The way that we touch is never enough.
ไม่มีใครมา service จริงๆด้วยอะ
Turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart.
ผมทางไหนครับครับ
ยากัดสีผมจะอยู่ทางฟากนู้นเลยค่ะฟากโซนผมนู่นเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ หลังจากไปซื้อน้ำยามาแล้วนะครับ เราจะทำการกัดสีผม โอเค
Down, down.
เย้มาแล้วนะครับ หลังจากกัดสีผมไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้สีที่สว่างกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมเกมดำ ดำมาก คือคนผมดำอยู่แล้วนะครับ ข้อดีของการมัดจุกก่อนเยาะก่อนกัดนะครับ มันก็จะทำให้ไม่โดนหนังหัวหนังศีรษะนะครับ ไม่แสบแล้วก็สามารถอยู่ได้นาน อันนี้มันไล่ระดับขึ้นไปเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเสียเราต้อง ตัวนี้เลย ซันซิล เหมือนกับครีมนวดแต่ไม่ต้องล้างออก ทำให้สุขภาพผมกลับมาดีขึ้น ต้อนรับซัมเมอร์นะครับ จะเข้าหน้าฝนอยู่ละ
Physical, keep it subliminal. Show me what you want, show me a piece, a piece, a piece of your love.
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดซับ ตะไคร้นะครับ สวัสดีครับ
Da da da, down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down.